ไหน ทางฝั่งนี้ ทางนี้ เอ้ย ทางนี้ค่ะ มานี่ มานี่ ทางนี้ โอเค ไปไหนอะ <laughs> นะคะ ก็ โยนะคะ ก็จะมี ภาพเนี้ยซึ่งทำมาพอสมควรแล้วนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะว่ามันทำถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็คือ เดี๋ยวจะมีขั้นตอนของการเจาะหูนางพิมพ์นะคะ ผลงานชิ้นนี้โยทำขึ้นมาเพื่อที่จะ ให้ทุกคนได้เห็นถึงการให้ที่ผิดวิธีจริงๆแล้วโยทำงานชิ้นนี้มาเนื่องจากว่าได้รับการโจทย์นะคะ ว่าจะต้องทำเรื่องราวเกี่ยวกับการให้นะคะ ซึ่งโยเป็นหนึ่งในศิลปินกลุ่มจิตรกรไทยนะคะ นี่ต้องบอกทุกคนว่าก็นอกจากนี้แล้วก็ยังเป็นศิลปินด้วยนะ ไม่ได้แบบว่า <laughs> ถ่ายรายการอย่างเดียวนะคะ ก็เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ ก็เลยสร้างสรรค์งานชิ้นนี้มาตั้งนานแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าจากโจทย์ที่ว่ามันต้องว่าด้วยเรื่องของการให้ใช่ไหมคะสำหรับโยโยก็มองว่าการให้มันน่าจะตีความได้หลากหลาย จริงๆเขาให้ทำเรื่องพระเวสสันดรน่ะแล้วไงโยทกา <laughs> ทำเรื่องราวเกี่ยวกับขุนช้างขุนแผน ก็คือโยจริงๆถ้าเกิดว่าใครได้เคยชมพวกงานจิตรกรรมไทยนะคะ มันจะมีผลงานที่เขาเรียกว่าพวกกากนะคะ ผลงานกากก็คือเป็นเรื่องวิถีชีวิตของชาวบ้านที่บางทีมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวพันกันกับ เรื่องโดยตรงนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเดี๋ยวจะทำอะไรค่ะ นี่อันนี้เลย หันมาแล้วทางนี้ทางนี้ ตรงนี้เลย ทะเลาะอยู่กับไอ้ไม้ไอ้อัจฉริยะนี่แหละ <laughs> หลังจากวาดรูปทั้งคืนนะคะ เราก็วาดรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วในตอนเช้าค่ะ งดงามมากเพราะตอนนี้ก็ทำการเช็คแสงเช้านะคะ เพื่อดูรายละเอียดว่าจะต้องมีการเพิ่มเติมตรงไหนหรือเปล่า แต่เท่าที่ดูแล้วโอเคแล้วล่ะค่ะ สำหรับใครที่อยากจะเห็นผลงานก็คอยติดตามดูนิทรรศการได้นะคะ อัปเดตได้ในเพจของโยทะกาจูลโลบลค่ะ